สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้เรามาพาชมปลาแดงนะครับปลามังกรแดงสวยงามนะครับ แล้วก็ปลาสายทองมาเลนะครับ ร้านนะครับเฮียย้งครับย้งอโรวาน่านะครับ สวัสดีครับเฮียย้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ครับ ผมได้ข่าวว่า เฮียย้งมีปลาล็อตใหม่เข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับผมเพิ่งมาลงเมื่อวันอังคารนี่เองครับ
ต้นเดือน อังคารนี้นะโอเคครับผม อังคารนี้ก็ไม่ต้นเดือนเลยนะโอเคครับ
ใช่ครับผม
ได้ครับ เดี๋ยวเรา
เชิญเลยจะเอาตู้ไหนดี
ตู้แรกตู้ไหนดีครับเฮียย้ง
ก็
เอาตรงนี้
เริ่มต้นจากปลาพิเศษก่อนเลยดีไหมฮะ
ครับผมครับ
ปลาพิเศษที่เอาเข้ามาครับ
ได้ครับ นี่ครับ
พวกนี้เป็นเกรดพิเศษก็คือมาไซส์นี้เลยคือไซส์14-15 นิ้วเลย
โอ้เกล็ดเหลือบ
ใช่ครับเหลือบดีมากแล้วก็จะเป็นปลาที่ว่ายทิ้งแขนตลอดเนี่ยครับ
เลยฮะ ครับผม แขนคือกลางแบบนักกล้ามเลยใช่ไหมสง่านะ
ใช่ครับผม
หนวดนี่ตรงเป๊ะเลยครับ ปลาพิเศษอันนี้2ตัวป่ะครับ
ใช่ครับสองตัวครับมาพิเศษจริงๆผมมาอยู่8ตัวขายไปแล้วครับขายไปแล้วบ้าง
ครับแก้มแดงขอบเกล็ดแดงปากแดงเลยนะครับตัวนี้พอจะบอกสินสอดเขาได้ไหมตัวนี้
ตัวซ้ายมือเนี่ยอยู่ที่75,000ครับ
75,000นะเป็น F5 แต่คือซื้อทีจบเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ จบครับทีเดียวจบ
นี่ยังไม่ได้ tanning เลยนะ
ยังครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งมาวันอังคารที่ผ่านมา
ครับผมเนี่ย คือทรงเขามาแล้ว โอ้สวยมากครับตัวต่อมาครับตัวนี้
ตัวนี้จะแพงกว่าอีก10,000ตัวนี้85,000
85,000ครับผม
ใช่ครับ ตัวนี้ดูแขนว่ายเลยครับ
โอ้สวยนะสง่านิ่งมาก
โค้งยาวสวยแบบสวยสุดๆใช่ครับ
นี่ปลาเพิ่งมานะถ้าปรับตัวนี่น่าจะดีกว่านี้สีน่าจะขึ้นกว่านี้เยอะฮะ
น่าจะดีกว่านี้เยอะครับ
คือตัวนี้แขนเขากลางสง่าเลยแพงกว่า 10,000ใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับว่ายทิ้งแขนเลยใช่ครับ
ปากนี่เป๊ะเลยนะครับ
เป๊ะกว่าครับ
เป๊ะ โอ้ปลาแดงเฮียย้งนี่ จากประเทศอินโดนีเซียนะครับนำเข้ามานะ
ใช่ครับผม
ครับตัวต่อมาพรีเมียมอีกแล้ว
สองตัวนี้จริงๆแล้วเป็นปลาล็อตเก่าที่เหลืออยู่แค่นั้นเองอันนี้ผ่านไปเลยดีกว่ามาดูปลาล็อตใหม่
ครับผม ครับ
ปลาล็อตใหม่ก็คือจะมีปลาชุดเล็กไซส์ประมาณ 7-8 นิ้ว
ครับ
ชุดนี้เปิดราคาอยู่แค่ 16,500 บาทเอง
ครับ
ซึ่งราคาดีมากครับกับสภาพปลาที่ดูนะฮะ
ฮะจับต้องได้เลยโอ้นี่ถือว่าเกรดสวยเพราะว่าถ้าผมมองผมว่าน่าจะมี25
โอ้โหคุ้มราคามากครับ
ถึง 28
ใช่ครับ คือสภาพปลาสวยมากอย่างตัวข้างๆเนี่ยเขาก็จองเอาไว้แล้ว
อันนี้จองไปแล้วนะดูผู้โชคดีไปแล้ว
ครับ ดูฟอร์มฮะ
อันนี้ทรงค่อนข้างจะสั้นๆด้วยนะ
ใช่ครับหัวช้อนหลังยกเลยตัวนี้
หลังยกเลยนะสวย ค่อนข้างสั้นแต่ยังไม่ใช่ short body นะ
ไม่ครับเดี๋ยว short body รอบนี้ผมมา5ตัวผมขายวันแรกไป3ตัวเลย
ครับ โอ้โห ไปมาไวไปไวนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ชุดนี้โปรนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
ใช่ครับผม
ซื้อปลาแดงนี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับ super red อาจจะไปครับ
บอกว่ามาจากช่องเนี้ยผมให้ราคาพิเศษครับ
ให้พิเศษนะ
ไม่ต้องห่วงมาคุยแล้วบอกว่ามาจากช่องเนี้ยผมให้ราคาพิเศษเลย
ก็ คุยกับเฮียย้งได้เลยนะครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
ไปดู short body ครับต่อไปไปดู
ครับผม
คู่นี้ก็จะเป็น short body นะจริงๆแล้วผมมา 5ตัวแต่ว่าขายไปแล้ว
ครับ short body ครับผม ครับ
3ก็จะเหลือ2ตัวเหลือ2ตัวไม่ใช่ไม่สวยนะปลาล็อตนี้มาสวยทุกตัวเลย
ครับ ครับ น่ารักนะครับ น่ารัก
น่ารักมากครับ อันนี้ short แท้ๆไม่มียืดแน่นอน
ครับผม หลังก็ยกแล้วนะ นี่ขนาดยังไม่ได้อัดอาหารนะครับ
ใช่ครับ ปลาแค่5นิ้วอ่ะไม่เกินนะฮะ
ครับปลายังเด็กอยู่นะฮะ เด็กอยู่ โอ้สวยนะครับ แล้วก็ครีบนี่แดง ครีบอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นปลาที่โตมาแล้วแดงจริงฮะ แล้วก็นี่มีเพอร์เลเผือก ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวเมียด้วย
ตัวนี้ตัวเมีย 16,500 ครับ
16,500 นะครับ แล้วก็สินสอดของน้อง short body
short body อยู่ปลาอยู่ 75,000 ครับ
75,000 นะครับโอเคครับ
ครับผม
นี่ฮะ แดงแป๊ด ตัวต่อมาตัวนี้ครับ น่ารักอีก โอ้โห นี่สั้นจริงๆสั้นมาก
ตัวนี้สั้นมากครับแล้วก็เขายกคล้ายๆ king นะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ king หรอกครับเป็น
ครับ
short body หรอครับ
โอ้โห น่ารักนะ
ตัวนี้น่ารักมาก
เฮียย้งนี่คัดปลาแดงเก่งนะเนี่ย ปากแดง แก้มแดงเลยนะครับ หางแดงเนี่ย ตัวนี้น่ารัก เชียร์เลยตัวเนี้ย
สั้นสั้นมาก
สั้นมาก นี่เหมือนกันนะเพอร์เลตัวนี้
ใช่ใช่เฟอร์เรตัวเมียเหมือนกันครับ
โอเคครับผม ตู้ต่อมาพรีเมียม
ทีม F5 รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นปลาไซส์ประมาณ11นิ้วบวกลบเลย
ครับ
บางตัวถึง12นิ้วแล้ว
ครับ
ตู้นี้ใครซื้อคุ้มราคามากเพราะว่าถ้าสังเกตดูครีบอกยาวมากหางใหญ่มาก
ครับ
ชุดนี้ผมเปิดราคาหน้าตู้อยู่แค่ 25,000 เองนะครับ
ครับผม โอ้ไซส์นี่มี 11 นิ้วได้ป่ะฮะ 10 11
บวกแน่นอนฮะ 11บวกแน่นอน
ครับ คุ้มนะครับ 25,000 นี่ไม่แพงเลยนะ ไม่แพงเลย ว่ายดีด้วยปลาที่นี่ตาก็ไม่ตกเลยนะครับ โหนดตรงเป๊ะ ปากก็ไม่ยื่นด้วยนะ ดีดีฮะ
แล้วก็จะมีตู้นี้ตู้นะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวไปอีกมุมนะครับ
เหมือนกันนะครับ
ครับ
เป็นพรีเมียม F5 ก็ไซส์ปลาก็ประมาณ11นิ้วบวก
ครับ
ก็เปิดราคาอยู่แค่ 25,000 เอง
อืม
ครีบอกยาวมากสังเกตดูนะทุกตัวเลยครีบอกยาวหางใหญ่บึ้มๆเลย
ครับ ครับ
ชุดนี้ต้องมีเลย
ครับ
บอกเลยคุ้มราคามาก
ปลาสวยนะครับแต่ตู้นี่
แค่ มาที่ร้านแล้วบอกว่ามาจากช่องนี้ผมเดี๋ยวลดให้ราคาพิเศษครับ
มาจาก Nirvana Magnolia ครับลดให้คุยกันหลังไมค์เลยนะครับได้เลยนะ
ครับ ได้คุยกันหลังไมค์ครับสบายครับ
คุยหน้าร้านเลยก็ได้นะฮะ
อย่างตัวนี้ลูกค้าก็จองไปแล้วตัวข้างอ่ะลูกค้าก็จองไปแล้วครับครับ
ชอบตัวไหน อันนี้จองไปแล้ว ครับ โอ้ปลาแดงสวยจริงๆฮะ เดี๋ยวให้ดูฟอร์มนะครับ เอฟฟ้าที่จากเวสต์กาลิมันตันป่ะครับ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็ลุ่มน้ำที่นั่นแหละครับ
ครับผม แต่ปลาดีทุกตัวนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะ
ดีแล้วรอบนี้ดีมากฮะรอบนี้ดีมาก
เนี่ยผม มาดูนี่สวยทุกตัวเลยนะ แล้วแต่ชอบครับ ชอบตัวไหนก็มาเลือกได้เลยนะครับ สวยจริงสวยจริง ตู้ต่อไปครับพี่ยง
ตู้ต่อไปเอาลองมาข้างล่างเลยดีฮะพวกไฮแบ็คครับ
ครับผมได้ครับ ครับ
ไฮแบ็ค
นี่ไฮแบ็กนะฮะ ราคาเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะครับ
3,500บาทเองครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับตอนนี้ประมาณ
ผมว่ามีประมาณสัก30ได้ครับ
30 ได้นะครับ เดี๋ยวดูฟอร์มนะฮะ
ที่ปล่อยเขาแบบ เล็ก สี่เหลี่ยมเล็กๆหน่อย
ไฮแบ็กก็ลูกผสมระหว่างทองมาเลยกับทองอินโดนะครับสวยเลย
ใช่ใช่ครับผม
นี่ปลาเป็นฝูงเลยมาเลือกกันเลยนะ
กองรวมหมดเลย
กองรวมมังกรปาติอยู่เป็นฝูงนะฮะ
ไม่ไหวเลย <laughs>
แต่เลี้ยงเดี่ยวก็จะสวยนะ
ตดยังไม่ยอมออกเลย
ก็จะเครื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่กวนกันไม่กัดกัน ผมเห็นนี่ปลาอ้วนน่ารักไงครับเนี่ยเฮีย
ครับ ตัวนี้ขายหมดแล้วนะครับ
อ๋อไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามารับแล้วครับ
ตะเพียนทองไทยนะสั้นสวยเลย
ใช่
เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ โอ้ทองมาหัวทองสวยมาก
ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ ใช้เดียวนี่เลยใช่ ซื้อมาเสร็จ ใช่ใช่
สวยมาก โอ้
85 บาทนะ
อันนี้สินสอดเท่าไหร่ครับเฮียยง
อันนี้อยู่ 12,500ครับ
อ๋อ ราคาไม่แพงเลยนะ ถ้าผมมองนะ ผมจะชอบตัวนี้ นี่นี่นี่
เนี่ยเหลืองอลามเลย
นี่อลามเลย ผมชอบตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้
เห็นชัดเจนเลยว่าเนื้อเหลืองมากตัวนี้
ใช่ครับเนี่ย เป็น Golden Head ด้วยนะ สวยมาก เป็นสายใหม่เลยนะครับเนี่ย ปกติทองมาเลยจะหัวไม่ golden อย่างเงี้ย นี่ Golden Head เลย โอ้สวย มาเลือกเลยนะครับนี่ 12,500 บาทเท่านั้นนะครับ
500 บาทครับ
สวยๆนะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
ก็จะมีปลาพิเศษอีก2ตัวนะครับ
ครับ
ไซส์ประมาณสัก13บวกลบอะครับ
ครับ
ไซส์13บวกลบก็คือ สังเกตได้เลยก็คือแขนสวยแขนยาวว่ายทิ้ง
ครับ ครับ
หางใหญ่ ปากตาเป๊ะ
ครับ
ราคาอยู่ 68,000
โอ้ตัวนี้ก็สวยนะ
ทั้ง 2ตัว
ตัวนี้คือผมว่าหน้าเขาเท่ดีก็ว่ายครีบกลาง
โหสวยมาก
หน้าสวยว่าหัว spoon ยก หัวช้อนยกเลยนะครับ spoon head แล้วก็เขาจะเกล็ดเขาจะมีไอ้นี่นิดนึงเดี๋ยวก็หายใช่ไหมฮะเดี๋ยวหายนะอันนี้ไม่ซีเรียสเก็บหลุดเฉยๆเพราะว่ามีการโดดบ้างป่ะฮะ
หายครับหายครับ หายครับเกล็ดมันหลุดครับเกล็ดมันหลุดครับ ครับ
โอเคครับไม่ต้องซีเรียสนะ มาดูตรงนี้
นี่ก็อีกตัวหนึ่ง
ครับ
สังเกตปลาเกรดพิเศษนะครับแขนจะสวยมากแล้วก็ที่เครื่องใหญ่มาก
ครับ โอ้สวยมากครับ
ปากตาเป๊ะ ราคาอยู่ 68,000 เท่ากัน
ครับผม นี่ฮะเห็นป่ะแก้มแดงขอบเกล็ดแดงเลยนะฮะปากแดงด้วย ค่อยๆดูฟอร์มไปนะครับ ทางบ้านจะได้แบบดูหนำใจหน่อย
ชัดๆครับใช่ สนใจยังไงแวะมาที่ร้านครับคุยให้ราคาพิเศษครับ
ครับผมสวยมาก ตานี่เต็มเบ้านะครับไม่มีตกนะครับสวยมาก
ใช่ครับ
ครับ หันหน้ามาหน่อยโชว์ตัวหน่อย คือตอนนี้กระแสปลาแดงจะยังสูงสุดนะครับ
สูงสุดแล้วฮะตอนนี้ใช่ครับ
สูงสุดแล้วนะผมว่าสุดยอดแล้วปลาแดง
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ นี่เป็น
เป็น
มังกร
ทองมาเลบูเบตครับ
ทองมาเลยบูเบสนะครับ
ใช่ครับ ลองเอามาขายดูครับ
โหสวยนะครับเนี่ย
เบสแบบจัดๆเลยแบบนี้ชัดเจนนะ
อันนี้บูจริงๆเลยนะ
ใช่ครับ
ดูหลังนะครับบูเขาโอ้ น่าจะสามเกตเลยป่ะฮะ
ใช่ครับ
ผมเป็นสามแบบ
สีมันจะสม่ำเสมอมากครับ
สม่ำเสมอเลยอะ
แล้วก็เกล็ดละเอียดเต็มข้ามหลังแล้วไม่ต้องห่วง
ครับผม
อยู่ตู้ดำได้แน่นอนไม่มีถอยหลังแน่นอน
ครับ ตู้ดำมาเปิดไฟทองหรือขาวก็ได้ฮะ
ใช่ครับเปิดสีขาวด้วยครับสีขาวครับโชว์ความเป็นบูเบต
สีขาวนะ ครับผม ครับผม ถ้าไฟทองจะเป็นเหมือนทองทั้งตัวใช่ไหม
ใช่มันจะไม่ค่อยสมกับตัวปลาเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับผมต้องเปิดไฟขาวนะ สินสอดน้องก็อยู่ที่
28,000เองครับ
28,000 นะครับ
ปลาไซส์14 นิ้วอะครับ
สวยนะครับตัวนี้สวยแก้มนี่แผ่นทองเต็มเลยอะนะครับอีกตัวครับเฮียย้ง
ก็พอดีตู้มันโดนบังอยู่
เอาที่เห็นนี่เห็นเหมือนกัน
ก็จะบูเบตชัดๆเหมือนกัน
นี่ฮะ มี2ตัวนะครับมาเลือกได้นะครับ นะฮะดูคู่กันเลยอ่ะคู่กันเลยนะครับ
ผมลืมไปผมมี mutant อยู่ข้างล่างอีกตัวนึงนะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวไปชมมิวแทนกันนะครับ
เป็นทองมาเล mutant
พวกผ่าเหล่านะครับเดี๋ยวไปกันนะครับ ครับตัวนี้ครับผม
คือตัวนี้เป็นทองมาเล mutant นะครับ
ครับผมผ่าเหล่านะครับ
ครับ เม็ดสีก็จะผิดธรรมชาตินิดนึงฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะว่ายังปรับตัวกับตู้ไม่ค่อยได้
อันนี้ผ่าเหล่าคือสีเขาจะแปลกต่างยังไงฮะ
ใช่เม็ดสีเนี่ยเม็ดสีเขาจะผิดธรรมชาติ
ต่างจากทอมาเลไงเอ่ย ครับ
เม็ดสีเขาจะออกสีน้ำตาลแล้วก็สีเนี่ยเขาจะวิ่งลงสุดท้องวิ่งลง
อืม
ถึงพวกเกล็ดละองเกล็ดละเอียดเนี่ยมีหมดเลย
ครับผม
แต่ตัวเนี้ยผมถือว่ายังไม่โหดมากถ้าโหดมากๆเนี่ยเส้นก้านครีบเนี่ยจะเป็นสีดำวิ่งเลยนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ผมถือว่าแตนประมาณสัก 20-30% เอง
อ๋อครับ
มาตรฐาน mutant ของแต่ละคนไม่เท่ากันผมตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก
เข้าใจครับ
กระดูกต้องดำทุกเส้นอันนั้นคือมาตรฐานผม
อ๋อเข้าใจครับแต่นี่ก็ถือว่าก็
ครับ ถือว่าเธอใช่ใช่ใช่
ดีกรีก็ได้เป็นทองมาเลยด้วยแล้วก็มี mutant ด้วย
เป็น mutant ด้วยใช่ครับผม
นะครับก็ไม่ธรรมดานะฮะสินสอดน้องเขาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ 48,000 ครับ
48,000นะครับ นี่สวยนะสวยสวยเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าสังเกตเห็นไหมฮะ เห็นไหมมันจะวิ่งสุดท้องนะครับ
มันจะวิ่ง มันจะเหมือนดำๆเป็นจุดๆกลมๆใหญ่ๆนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
สวยนะครับดู มาชมของจริงจะเห็นสวยเลยว่ามันจะชัดเจนมากนะฮะ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ นี่ก็ขอบคุณเฮียย้งมากนะครับที่ให้การถ่ายทำนะครับปลาสวยงามนะครับ ครับผมเฮียย้งมีอะไรฝากครับผม
ขอบคุณ มากๆครับอย่างนี้ผมฝากเพจผมหน่อยอย่างเพจผมเนี่ยจะ ชื่อย้งอโลน่าเลยนะครับ
ครับ
มีปัญหาเรื่องปลาหลังไมค์หาผมได้ครับผม
ครับทาง Facebook เลยนะครับครับ
ใช่ครับถ้าผมสะดวกผมรีบเข้าไปตอบให้ทุกท่านนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณรายการมากๆนะที่มาอัปเดตให้ผมอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ ครับ ยินดีครับผมเพราะว่าปลาที่นี่ขึ้นชื่อปลาแดงอยู่ฮะปลาแดงสวยจริงแล้วก็ช่วงนี้มีโปรอะไรแนะนำมั่งเฮีย
ก็อย่างสมมติว่าถ้ามาจากรายการน่ะไม่ต้องห่วงครับผมให้ราคาพิเศษกว่าลูกค้าหน้าร้านแน่นอน
ครับผม
นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวไว้ผมคุยกับ คุณตั้มเดี๋ยวว่าผมจะจัดกิจกรรมอะไรให้อย่างนั้นดีกว่า
ครับอาจจะมีแจกปลาบางตัวใช่ไหม
อย่างนี้แล้วกัน
ผมคุ้นๆว่าก่อนๆมีแจกอินซิกนิส
รอบนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมให้คุณตั้มไปคิดแล้วกันว่าจะทำการจับฉลากยังไง
อ่ะฮะ ได้ครับได้
ผมแจกไฮแบ็คให้1ตัวเลยครับ
โอ้ให้ black เลยฮะโอ้โห
ผมแจกไฮแบ็คเลยครับ
โอเคครับผมครับโอ้ให้ black เลยนะฮะ
แต่ว่าหาวิธีให้ผมหน่อยแค่นั้นเองจะทำยังไง
ได้ครับผม ครับ
นะครับ
ได้ครับ
อาจจะแบบดูจากเพจคุณตั้มแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แคปหลักฐานมาให้
ครับ ครับ
คุณตั้มดูอะไรประมาณนี้เราก็จะทำรางวัล
เอาเป็นประมาณนั้นนะอาจจะเป็น FC คนแรก ใช่ไหม
น่าจะเป็นการจับฉลากน่าจะดีกว่านะ
อาจจะจับฉลากโอเคครับได้ครับเฮียประมาณนั้นดีกว่านะ
ฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคุณตั้มทำให้หน่อยแล้วกัน
ได้ครับเดี๋ยวค่อยผมปรึกษากับเฮียย้งอีกทีกันนะครับ
ได้
เนี่ยแต่ผมเห็นโปรเนี่ยเห็นไหม นี่ก็โปรนะครับเนี่ย โอ้สวยสุดยอดครับโอ้เฮียย้งใจดีครับมีจัดโปรแจกไฮแบ็กได้ครับเดี๋ยวผมค่อยมาคิดแคมเปญนั่นว่าเอาไงดี
ครับผม ได้ได้ ได้ได้
โอเคขอบคุณมากครับเฮียย้ง
ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ